เสร็จมีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงอีกสองคนทั้งหมดสามคน
ครับ
ยิงหลายตัวแล้วยิงเสร็จแล้วก็เอาลิงเนี่ยน่ะจับขึ้นรถ
พวกยายไม่เคยทำร้ายลิงนะมีแต่แอบเอาอาหารให้เลยลิงในซอยนี้อดอยากจริงเลยมีแต่ลิงพิการเยอะมากยายบอกตรงๆเลยว่ายายสงสาร
ผู้ชายอ่ะเป็นคนยิงลูกดอกแล้วมีผู้หญิงอยู่ในรถด้านหลังอีกคนนึงเหมือนด้านหลังมีสองคนนะคะ
ครับ
แต่ผู้หญิงอ่ะก็อยู่ที่คนขับคนหนึ่งคนนั่งคนหนึ่งแล้วผู้ชายเป็นคนยิงลูกดอก
ครับ
พอพอยิงปุ๊บ มันยิงแล้วแล้วทำไมลิงมันสลบไวไม่รู้พอยิงปุ๊บมันลากลิงขึ้นรถเลย
อือฮึ
พอตัว พอตัวที่สองปุ๊บเราก็เห็นเราก็เลยเราตกใจไงเราเรานึกว่ามันให้อาหารลิงแต่นี่เราเห็นแบบนี้เราก็เลยตะโกนหามันว่าทำอะไรมันบอกว่ามันเป็นมันมันตกมันเห็นหน้าเรามันก็ตกใจมันเข้าไปนั่งในรถ ผ่านไปเป็นหลายนาทีอะค่ะมันก็มันก็มันทำท่าแบบ ใส่เราอะพี่เรียกผมเหรอแล้วถามว่า เราก็เลยถามว่าทำอะไรมันก็เลยบอกว่า มันทำกุญแจ ลิงเอากุญแจมันไป
ครับ พี่เปิ้ลเห็นมันเอาลิงขึ้นไปบนรถกี่ตัว
ที่เห็นสองตัวค่ะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่ลูกสาวเราเห็นเนี่ย
อืม
มันเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ มันน่าจะ
อืม
เป็นสิบตัวแล้วค่ะเพราะว่า
ครับ
ลิงมันก็จะร้องรถมันเหมือนที่เรารู้อ่ะมันก็จะร้องอ่ะร้องเหมือนเหมือน
ครับ
ไอ้พวกมันอ่ะ
เขาบอกตอนแรกนะมีมีรถคันเนี้ยมา
ก็ อืม ครับ
พอมาเสร็จมีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงอีกสองคนทั้งหมดสามคน
ครับ
ยิงหลายตัวแล้วยิงเสร็จแล้วก็เอาลิงเนี่ยน่ะจับขึ้นรถ แล้วก็
เขาเห็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยิง
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคนเป็นสามคน
อืม สามคน
เสร็จแล้วเขาก็เลยเปิดประตูอ่ะมาถามบอกว่าทำอะไรเหรอไอ้นั่นอยู่สักเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่ในรถ แล้วเขาขับรถออกไปแล้วเขาก็ถ่ายตั้งแต่แต่ตั้งแต่ตอนนี้เขามาทำลิงอ่ะ เขาลูกเขาเขาแอบถ่ายไว้แล้ว
อืม
แล้วก็พร้อมกับทะเบียนรถ
ตากับยายลงมาตอน
ได้ยินเสียงตอนที่เปิ้ลมันว่าแล้วแหละ
ตอนที่ว่าตอนที่ว่าหนูเปิ้ลเขาโวยวายอยู่
อืม
นั่นแหละก็ลงมาพอดีลง
เสียงดังๆ
อ่า
มาก็เห็น
ก็เลยลงมาดูเลยถามเขาเขาบอกว่ายายมีคนมาอ่าใช้
ลงมาถามไอ้เปิ้ล อะไรลูกอะไรลูกดอก
ลูกดอก
อ่า
ยาสลบยิงอะไรนะ
ยิงยิงลิงสลบไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตาย
เพราะว่าเปิ้ลก็ถ่ายก็ถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็หนู
ครับ
หนูก็เห็นตอนเขาลากขึ้นรถด้วยยายว่างี้เอ้า
อืมอืม
หรือว่าเอาไปสักกี่ตัวหนูเห็นไหมประมาณสักสองสามตัวเลยยายดูที่หนูเห็นนะลากขึ้นรถไปเลย
ครับ ครับ
มันกลัวมันกลัวมากเลยหลังจากที่ว่าเขาโดนลูกดอกยิงไปแล้ว สักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ก็มี ไฟช็อตอีกแล้วก็ยิ่งแตกตื่นกันใหญ่เลย พวกยายไม่เคยทำร้ายลิงนะมีแต่แอบเอาอาหารให้ยายบอกตรงๆแหละว่ายายสงสาร
สงสาร
ยายรักพวกเขา เพราะว่าพวกเขามาอยู่ก่อนเรา
ครับ
เราเนี่ยเป็นผู้ที่มาอาศัยเขาอยู่นะ แต่ว่าสงสารมันมากเลยลิงในซอยนี้อดอยากจริงๆเลย
ขอบ
มีแต่ลิงพิการเยอะมาก แขนหักขาหักตาบอดปากแหว่งเพดานโหว่อยู่ในซอยนี้แหละเยอะ แล้วมันอดอยากนะมันจะกินข้าวกินน้ำตรงไหนกันแล้ว บางทียายมียายก็แอบแอบเอานู่นนี่นั่นซื้อกล้วยเอามาให้
ครับ
เก็บมะม่วงมะม่วงที่สวนนู้นมาให้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ